สวัสดีค่ะ อุแบดมินตันฟันทุกเทคนิคบอดแคสต์ดีๆที่มาช่วยเพื่อนๆที่รักการตีแบดทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เนี่ยอุจะพูดในเรื่องของวิธีการตีลูกแบด ง่ายๆเป็นเร็วมากเลยนะคะ 1. เพื่อนๆต้องเชื่อในศักยภาพตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยอุบอกเลยนะมีพลัง เยอะมากยาวไหมคะ เยอะมากจริงๆนะคะทำไม เดี๋ยวอูจะพิสูจน์ให้ดู ในการตีเนี่ยเพื่อนๆใช้เพียงแค่ พลังนิ้วมือค่ะ ฟังใหม่นะคะใช้เพียงแค่พลังนิ้วมือแล้วลูกแบดของเพื่อนๆจะไปได้ดีค่ะ 1. ในการตีโฟร์แฮนด์นะคะเพื่อนๆจะต้องใช้ นิ้วชี้ในการกดด้ามไม้แบตค่ะทีนี้เวลาเพื่อนๆจับไม้นะคะ จับกำหลวมๆนะในบริเวณ ไม้แบต ลงมาหน่อยนะคะจะค่อนปลายแต่ว่าขึ้นมาที่ปลายประมาณ 1.5 เซนติเมตรนะคะแล้วก็กำสบายๆหลวมๆแต่นิ้วชี้ขออนุญาตให้เพื่อนๆแยกออกมาจากนิ้วอื่นนะคะ หลังจากนั้น ให้เพื่อนนะคะโยนลูกแบตนะคะและเพื่อนลองเอานิ้วชี้เลยกดด้ามมันแบบปักปักปักหลังจากนั้นสังเกตว่าเอ็นลูกแบตเนี่ยเอานะเอาให้โดนตูดลูกแบตเลยนะกดปักโอเคเพื่อนๆก็จะสามารถตีลูกแบตทางด้านขวามือได้โดยใช้นิ้วชี้ ต่อไป แบ็คแฮนด์ค่ะทางด้านซ้ายมือคือพลังของนิ้ว โป้ง ทีนี้รบกวนนิดนึงนะคะเพื่อนๆบิดไม้เล็กๆนะคะเอานิ้วโป้งทำแบนๆนะคะไม่งอนิ้วโป้งนะคะแบนๆกับด้ามไม้นะคะจับประมาณข้างบนไม้หน่อยนะคะแล้วก็กด นิ้วโป้ง ลูกแบตก็จะชนเอ็นไม้แบตเพื่อนๆก็จะสามารถตีได้แล้วนะคะโอเคไหม โอเคนะ forehand ก้าวขวา กดนิ้วชี้ปัก ลูกพุ่งแล้วครับ backhand ก้าวขวา มาทางซ้ายบิดไม้เป็นนิ้วโป้งปัก ลูกไปแล้วนะคะ โอเคไหมทีนี้โอ้แถมให้ เพื่อนๆใช้นิ้วเป็นแล้วนะทีนี้เนี่ย บวกพลังของการเหวี่ยงแขนไปเลยเพื่อนๆขาพอยกมาทั้งสูงใช่ป่ะสมมติ forehand ใช่ป่ะเพื่อนๆเล็งถูกและกดนิ้วชี้ปักเหวี่ยงแขนไปข้างหน้า แบ็คแฮนด์กดนิ้วโป้งปักเหวี่ยงแขนไปข้างหน้า แค่นี้แหละค่ะ เพื่อนๆก็จะสามารถตีลูกแบดได้ง่ายมากเลยลองเอาไปใช้ดูนะคะ โอเค วันนี้อุขอบคุณมากเลยที่มารับฟังอุแบดมินตันฟันทุกเทคนิคบอสแคสนะคะ วันนี้อุขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน คลิปเสียงหน้าจ้า บ๊ายบาย